ก่อนที่ผมจะเข้าไปเล่นเกม The Walking Dead ซีซั่นที่ 2 ให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกัน ผมก็ได้ไปเล่น The Walking Dead ซีซั่นที่ 1 จากค่าย Telltale Game จบไปแล้วทั้งตัวหลักและ DLC ใน 400 Day ในกระแสช่องของผมนั้นมีการตอบรับที่ดีพอสมควรและผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมจริง ๆ ไม่ต้องห่วงครับซีซั่นอื่น ๆ และ DLC ในซีรีส์แฟรนไชส์นี้ผมเล่นอย่างแน่นอน รอรับชมและติดตามกันได้เลยครับ และในคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปรับชม 10 อันดับสาวแกร่งในโลกของ The Walking Dead จากค่ายเกม Telltale Game กันครับ การจัดอันดับครั้งนี้เป็นการจัดอันดับความชอบส่วนตัวของผมเอง ไม่ได้อ้างอิงมาจากข้อมูล โพสต์หรือแหล่งที่มาใดๆ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้ หากท่านผู้ชมคนไหนยังไม่ได้กดปุ่ม Subscribe ก็สามารถกดปุ่มติดตามได้เลยครับ หากท่านผู้ชมกดปุ่มกระดิ่ง ท่านผู้ชมก็จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปที่ผมอัปโหลดขึ้นมาใหม่ด้วยเช่นกัน หากยังไม่จุใจมากพอ ท่านผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปดูในคลิปเก่าในช่องของผมได้เลยครับ รับรองว่าจุใจอย่างแน่นอน หรือหากท่านผู้ชมคนไหนอยากจะเสนอคอนเทนต์แนวไหน ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้หากท่านผู้ชมคนไหนอยากจะสนับสนุนผ่านทาง Super Thanks ท่านผู้ชมก็สามารถสนับสนุนได้อย่างเต็มที่เลยครับ ผมจะนำรายได้ทั้งหมดไปพัฒนาสตูดิโอให้มีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมและรับฟัง 10 ตัวละครสาวแกร่งจากเกม The Walking Dead จากค่ายเกม Telltale Game กันครับ 10 Christa คริสตาเธอจะเป็นตัวละครในเกม The Walking Dead ของค่าย Telltale Game เธอจะปรากฏตัวครั้งแรกใน The Walking Dead ซีซั่นที่ 1 ใน episode ที่ 3 ตอนที่กลุ่มพวกลีนั่งรถไฟมาแล้วจะต้องจอดเนื่องจากว่ามีรถบรรทุกน้ำมันที่บรรทุกน้ำมันไว้เต็มถังห้อยขวางทางไว้ตรงบนสะพานมันก็ทำให้กลุ่มลีนั้นจะต้องหาทางนำรถบรรทุกคันนั้นออกไปให้พ้นทางและทางกลุ่มลีเองก็ได้เจอกับโอเมสและคริสตาที่พวกเขากำลังยืนเฝ้ามองกลุ่มลีบนสะพานว่าพวกเขานั้นจะแก้ไขปัญหายังไงมันก็รวมไปถึงที่ทางคริสตาเองจะต้องเจรจาด้วยว่ากลุ่มของตนเองนั้นต้องการที่จะเดินทางไปกับรถไฟของกลุ่มของลี ตัวละครคริสตาเองเธอจะมีชีวิตถึงในช่วงซีซั่นที่ 2 ในตอนที่ 1 ที่มีชื่อว่า All That Remains หลังจากที่ตัวเกมเปิดมาให้เล่นหลายๆคนนั้นก็ต่างพาช็อกไปตามๆกันเนื่องจากว่าโอมิที่เป็นสามีของเธอนั้นได้เสียชีวิตลงจากการถูกยิงเข้าที่หน้าอกซึ่งมันก็เป็นฉากกระตุกจิตกระชากใจในตำนานแบบพูดได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่าโอมินั้นพยายามจะเข้าไปแย่งปืนจากผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังขู่คิเมนไทและไถ่ของอยู่นั่นเอง แถมไม่พอครับเมื่อเวลาผ่านไป1ปีคริสตานั้นเธอก็ได้แทงลูกแต่เธอนั้นก็ยังไม่ตายครั้งสุดท้ายที่ผู้เล่นจะได้เห็นคริสตานั้นก็คือฉากที่เธอนั้นกำลังถูกกลุ่มคนกำลังเข้ามาถามไถ่และขู่เธอโดยบังคับให้เธอบอกว่ากลุ่มของเธอนั้นอยู่ที่ไหนคิเมนไทก็พยายามที่จะช่วยเหลือคริสตาให้หลุดพ้นจากคนกลุ่มนี้หากเราฟังเสียงดีๆเราจะได้ยินเสียงเธอโดนทุบและได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดซึ่งอาจจะสื่อในๆว่าเธอเสียชีวิตแล้วจริงๆแต่ก็มีจำนวนผู้เล่นไม่น้อยที่คิดว่าเธอนั้นยังไม่เสียชีวิตไปจากเหตุการณ์นี้และมันก็เป็นข้อถกเถียงจนถึงปัจจุบันด้วยว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วหรือไม่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วจริงๆเนื่องจากว่าได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดไปก่อนหน้านี้ครับและนี่ก็คืออันดับ10ของผมก็คือตัวละครคริสตานั่นเอง
What the fuck? Run!
Hey!
อันดับที่ 9 มอลลี่ มอลลี่เธอจะเป็นตัวละครที่มีความเป็นเอกลักษณ์ทั้งรูปร่างหน้าตาและบุคลิกที่อาจจะดูแปลกๆหน่อย แต่ที่แน่ๆ คือทักษะการต่อสู้ของเธอนั้นถือว่าเก่งเลยทีเดียว เธอจะปรากฏตัวครั้งแรกในช่วงซีซั่นที่ 1 ใน episode ที่ 4 และจบลงใน episode ที่ 4 ด้วยเช่นกัน ครั้งแรกที่เธอปรากฏตัวแบบเต็มตัวนั้น เธอจะลงมาจากตึกโดยใช้ขวานสับน้ำแข็ง ระหว่างที่ลีและเคนนี่ออกมาหาเรือในสวรรค์หน้า การปรากฏตัวครั้งแรกกับกลุ่มลีนั้นมอลลี่อาจจะไม่ค่อยลงรอยกับลีสักเท่าไหร่ แต่เมื่อลีใช้ความเป็นอารยะในการพูดคุยกันดีก็ทำให้เข้าใจว่าเมืองนี้นั้นถูกกวาดล้างไปแล้วจากกลุ่มคาฟอร์ด กลุ่มคาฟอร์ดนั้นจะมีนโยบายในการสั่งหารเด็กคนแก่คนที่มีโรคประจำตัวและห้ามตั้งครรภ์เน้นความแข็งแกร่งด้วยวัยแรงงานหนุ่มสาว ส่วนสถานะของมอลลี่นั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะกำหนดชะตากรรมของเธอให้มีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตก็ได้แล้วแต่ทางผู้เล่น โดยหากผู้เล่นอยากให้เธอเสียชีวิตนั้น เราก็แค่อยู่เฉยๆครับในตอนที่มอลลี่นั้นสู้กับกลุ่มวอลเกอร์ หรือหากเราอยากให้มอลลี่มีชีวิตอยู่ต่อ เพียงแค่พาน้องคิมาทายมาที่โรงเรียน เธอก็จะยิงวอลเกอร์เพื่อช่วยเหลือมอลลี่ครับ ส่วนทางผู้เล่นนั้นก็สามารถช่วยมอลลี่ได้ครับ หากเราไม่ได้เอาน้องคิเมนทายเข้ามาที่โรงเรียน และนี่ก็คืออันดับที่ 9 ในใจของผมก็คือตัวละครมอลลี่นั่นเอง
Good going, kid. Nice shot.
อันดับที่ 8 คัชชา คัชชาเธอจะปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 1 ที่มีชื่อว่า A New Day เธอจะเป็นภรรยาของเคนนี่และมีลูกชายหนึ่งคนนามว่าเคนจูเนียร์หรือดักนั่นเอง อันนี้ผมให้เป็นอันดับ 8 เนื่องจากว่าทักษะอาชีพของแม่แกนั่นแหละครับ และตัวละครตัวนี้มีชะตากรรมที่ค่อนข้างเศร้าเลยทีเดียว โดยอาชีพของแม่คัชชานั้นก่อนที่เรื่องจะเกิดขึ้น แม่แกนั้นเป็นสัตวแพทย์ที่คอยรักษาสัตว์ และแน่นอนว่าแม่คัชชาของเรานั้นจะต้องมีความรู้ในการรักษาคนป่วยเบื้องต้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาการไม่สบายท้องร่วงรวมไปถึงการเย็บแผล ห้ามเลือกการใช้ยาที่ถูกต้องกับคนป่วย ตามวิชาชีพที่ได้เรียนมา ซึ่งแม่แกเป็นคนเดียวในกลุ่มที่มีทักษะด้านการแพทย์ในการช่วยเหลือคน ตัวอย่างที่แลลี่นั้นเกิดอาการหัวใจวายในร้านยาของลี แม่แกจะพูดขึ้นว่ายาไนโตรกลีเซอรีน มันก็รวมไปถึงตอนที่เย็บแผลห้ามเลือดของอาจารย์ปาร์เกอร์ที่ลีเข้าไปตัดขาหนึ่งข้าง อันนี้หากเจ้ามือต้องการขามาเล่นไพ่นะ เดี๋ยวไม่ใช่ ซึ่งผมเลือกช่วยอาจารย์ปาร์เกอร์แล้วตัดขาแกนะ หรือหากผู้เล่นเลือกที่จะทิ้งอาจารย์ เราก็จะได้ช่วยเหลือทาวิสที่มาร์กนั้นทำปืนลั่นใส่ แล้วกลุ่มลีก็แบกเขากลับไปให้คัชชานั้นรักษา วาระสุดท้ายของแม่คัชชา แม่คัชชาของเรานั้นจะมีชีวิตอยู่ถึงในตอนที่ 3 ของซีซั่นที่ 1 ที่มีชื่อว่า Long Road Ahead แม่คัชชานั้นจะเสียชีวิตโดยที่แม่แกนั้นใช้ปืนกล็อก 17 ทำการลุนยาฆ่าตัวเอง เนื่องจากว่าแม่แกรับไม่ได้ที่ดักนั้นกำลังจะตายจากการถูกกัด ตอนที่พวก bandit นั้น raid เข้ามาที่มอเตอร์อิน และฉากนี้ผมก็เชื่อว่าหลายๆ คนนั้นคงเศร้าไม่น้อย และก็มีน้ำตาไหลออกมาอย่างแน่นอน
Look, Clem, things are... What the? No! Ben, take Clementine into the train. Go. It'll be fine. Cat! Cat! Katjaa!
และนี่ก็คืออันดับที่ 8 ของผมคือแม่คัชชาของเรานั่นเองที่มีความแข็งแกร่งและทักษะด้านการแพทย์ ถือว่าหายากมากๆเลยครับ หลังจากเหตุการณ์ที่โลกล่มสลายไป อันดับที่ 7 Samantha Fairbanks Samantha Fairbanks เธอจะปรากฏตัวในเกม The Walking Dead ในฉบับ DLC เรื่องราวของมิชชอน ช่วงแรกเธอจะปรากฏมาในรูปแบบเสียงก่อนในตอนที่มิชชอนนั้นกำลังปรับคลื่นวิทยุ แล้วทางผู้เล่นก็จะได้เจอตัวเธอแบบเป็นๆในตอนท้าย episode ที่ 1 ที่มีชื่อว่า Into Deep เรื่องราวมันก็จะประมาณว่ามิชชอนนั้นได้เข้าไปสำรวจท่าเรือม็อบแจ็คกับพีทระหว่างที่พวกเขากำลังสำรวจจนมาเจอกระเป๋าใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยทรัพยากรต่างๆ ผู้มิชชอนเองก็ได้มาเจอตัวกับเก๊กที่ซ่อนตัวอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ ในช่วงเวลาเดียวกันซาแมนธาเธอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแบบเป็นๆให้พวกมิชชอนนั้นได้เห็น
Greg! What's going on?
ส่วนทางครอบครัวของซาแมนธาเธอเองก็มีน้องชายด้วยกันอยู่ 3 คนคือ 1. เก๊กแฟร์แบงค์ 2. เจมส์แฟร์แบงค์ 3. อเล็กแฟร์แบงค์ส่วนทางแม่ของเธอก็ได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้โดยทำการลุนยฆ่าตัวเองเนื่องจากว่าแม่ของเธอนั้นเป็นโรคหัวใจ
That patch of dirt? His mom's buried there. A year or so back, she just...
มันก็ยังรวมไปถึงพ่อของเธอที่มีชะตากรรมไม่ต่างกันก็คือโดนลูกปืน 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตรยิงเข้าไปที่หลังหัวและทะลุออกหน้า ยอมรับเลยนะว่าฉากนี้ตกใจจริงๆ ถ้าหากให้พูดว่าเรื่องราวของเธอนั้นเป็นยังไงผมก็จะเล่าย่อๆให้ฟังครับ ซาแมนธาเธอจะเข้าไปมีปัญหากับกลุ่มชุมชนลอยน้ำที่มีชื่อว่ามอนโล โดยมีนอร์มาเป็นหัวหน้าชุมชนแห่งนี้ สาเหตุก็คือเธอได้เข้าไปขโมยของและเอาไปส่งให้กับอีกกลุ่ม แต่ในกลุ่มที่เธอแลกของด้วยนั้นมันก็มีเหตุการณ์สังหารหมู่เกิดขึ้น จากฝีมือแรนดัลที่เป็นน้องชายของนอร์มา เหตุการณ์เหล่านี้มันก็ทำให้ซาแมนธาจะต้องรีบหนีออกไปจากมอนโรให้ไกลมากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้และเอาของทรัพยากรเหล่านี้ไปให้กับครอบครัวของเธอที่กบดานอยู่ในป่าเธอก็เข้าไปใช้วิทยุที่ท่าเรือม็อบแจ็คเพื่อขอความช่วยเหลือแต่คลื่นวิทยุที่ส่งข้อความสารไปนั้นมันทำให้เรือของมิชชอนที่ลอยอยู่ในทะเลอยู่แล้วได้รับข้อความสารโดยบังเอิญและมันทำให้มิชชอนจะต้องเข้าไปสำรวจตรวจสอบที่ท่าเรือม็อบแจ็ค เกม The Walking Dead ค่าย Telltale Game หากผู้เล่นได้เล่นตัวละครตัวไหนเจอมนุษย์ทีไรย่อมมีความขัดแย้งที่นั่นและตัวละครซาแมนธาแฟร์แบงค์เธอก็เข้าไปขัดแย้งกับกลุ่มมอนโรโดยตรง ส่วนด้านชะตากรรมของเธอนั้นซาแมนธาแฟร์แบงค์เธอจะอยู่รอดตลอดทั้งเกมแต่อาการสังขารของเธอนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าเธอเจอลูกปืน 7.62 คูณ 39 จากปืน AK ยิงเข้าไปที่บริเวณหัวไหล่ทำให้เธอนั้นจะต้องใส่เฝือกชั่วคราว เมื่อเหตุการณ์ความขัดแย้งได้จบลงกับกลุ่มมอนโลตัวเธอและน้องชายทั้งสองคนจะได้อยู่กับกลุ่มของมิชชอนไปสักพักใหญ่ๆแต่ตัวของซาแมนธาแฟร์แบงค์เองเธอจะต้องไปหาที่อยู่ใหม่ด้วยเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตครอบครัวที่ยังคงเหลืออยู่ หลังจากนี้ไปผมก็ไม่ทราบชะตากรรมหลังจากนี้ครับเนื่องจากว่าผู้เขียนและทีมงานนั้นไม่ได้เขียนบอกไว้และนี่ก็คืออันดับที่ 6 ของผมคือซาแมนธาแฟร์แบงค์ครับ อันดับที่ 6 คารี คารีเธอจะปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่ 1 ตอนที่ดักกำลังถูกกัดโดย walker เธอก็ได้ใช้ปืนก๊อก 17 ยิงสังหาร walker ตัวนั้นที่กำลังจะแดกดัก ส่วนด้านอาชีพของคารีนั้นเธอจะมีอาชีพเป็นนักข่าวทำงานอยู่ที่ WABE เป็นนักข่าวภาคสนามเธอมีทักษะการยิงปืนรวมไปถึงทักษะการเจรจาด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เธอช่วยดักนั้นมันทำให้ลิลลี่ไม่พอใจกับการกระทำของเธอและไม่สามารถเชื่อใจได้อีกต่อไปหากผู้เล่นได้สังเกตและดูพฤติกรรมลิลลี่กับคารี่ดีๆทั้งสองคนแทบจะไม่คุยกันเลยนะตั้งแต่ episode ที่ 2 จนไปถึง episode ที่ 3 ในตอนเริ่ม episode ที่ 2 ทางผู้เล่นจะได้เห็นคารี่ตั้งแต่ต้นจนไปถึงฉากฟาร์มเซนต์จอห์นเดลี่ตอนกลุ่มลีกำลังเข้ามาเพื่อเจรจาแลกเปลี่ยนอาหารและตัวคารี่เองเธอก็จะปรากฏตัวในตอนท้ายตอนที่กลุ่มลีกำลังหนีตายออกมาจากฟาร์มเซนต์จอห์นเดลี่ในช่วงท้าย episode ที่ 2 จริงๆแล้วตัวละครคารี่อาจไม่รอดใน episode ที่ 1 เลยหากผู้เล่นไม่ได้เลือกช่วยเหลือคารี่จริงๆโดยตัวเลือกมันส่งผลที่ว่าหากเราช่วยเหลือเธอจริงๆใน episode ที่ 1 มันก็จะทำให้ดักถูกแดกไปในร้านยาหรือหากเราช่วยดักนางก็จะถูก walker แดกแทน ด้านชะตากรรมตัวละครคารี่ ตัวละครคารี่เธอจะมีชีวิตไปถึง episode ที่ 3 ตอน Long Road Ahead ที่ว่าลิลลี่กำลังตามหาคนทรยศในกลุ่ม สาเหตุก็มาจากมีคนเอาของและยาที่มีส่วนผสมในการทำยาเสพติดไปให้กับพวก bandit หลังจากการ raid ที่มอเตอร์อินก็มีการใช้ skill ปากถกเถียงกันอย่างหนักหน่วง จนเคนนี่ขับรถไปชน walker ตัวหนึ่งบนกลางถนน มันก็ทำให้พวกเขาทั้งหมดจะต้องลงมาจากรถแล้วมาคุยกันต่อ ด้วยอาการหัวร้อนของลิลลี่ที่ตามหาคนทรยศแบบสุดโต่งและมีความสูญเสียมาอย่างหนักจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สิ่งที่คารี่ได้เห็น ตัวเธอก็ไม่พอใจตัวของลิลลี่ ตัวคารี่เองก็ไปพูดต่อว่าเจาะใจลิลลี่ตำหนิติเตียน และยังตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่าปลาหมอตายเพราะปาก ด้วย skill ปากของคารี่นี่เองมันก็ทำให้ลิลลี่เธอนั้นฟิวขาดแทบจะทันที เอาล่ะ เกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะ เอ้ย ส่วนทางด้าน DLC ตัวละครคารี่นั้นเธอจะปรากฏตัวในเกม The Walking Dead ที่เป็นฉบับ DLC อย่าง 400 Day หรือที่เรียกว่า 400 วัน ตอนที่เธอนั้นกลายเป็นศพไปแล้ว หากผู้เล่นได้เล่น part ของรัสเซลและให้ตัวละครรัสเซลนั้นหมอบลง ตัวละครรัสเซลเขาก็จะหันมาเจอศพคารี่พอดี และนี่ก็คืออันดับที่ 6 กับตัวละครที่มีนามว่าคารี่ครับ ส่วนตัวแล้วที่ผมชอบตัวละครตัวนี้ก็เพราะว่าความใจเย็นของตัวละครตัวนี้และการใช้ทักษะปืน มันทำให้กลุ่มของลีนั้นมีความปลอดภัยรวมไปถึงเป็นกำลังต่อสู้ด้วยครับ อันดับที่ 5 มิชชอน อันดับที่ 5 จะตกไปเป็นของตัวละครมิชชอนหากไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับสำหรับตัวละครตัวนี้ จริงๆ แล้วตัวละครมิชชอนตัวนี้นั้นมันจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ใน comic ด้วยนะ แต่ผมจะไม่เล่าละกันเนื่องจากว่า comic นั้นมันยาวมากๆ แต่ผมจะพูดแค่เหตุการณ์ในเกมเท่านั้น เรื่องราวมันก็ไม่ต่างจากที่ผมเล่าไปในตัวละครของ Samantha Fairbanks ครับ ก็คือตัวละครตัวนี้มันจะเป็นเรื่องราวในเกม The Walking Dead ฉบับ DLC ที่มีชื่อว่ามิชชอน จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 episode นะ เรื่องราวของมิชชอนผมขอเล่าย่อๆแล้วกันนะครับว่ามันเป็นมายังไง ประมาณว่ากลุ่มของมิชชอนนั้นได้รับข้อความการแจ้งเตือนจากซาแมนธาจากท่าเรือม็อบแจ็คโดยบังเอิญ มันก็ทำให้มิชชอนและพีทจะต้องเข้าไปสำรวจที่ท่าเรือม็อบแจ็คแล้วก็ไปเจอกระเป๋าที่เต็มไปด้วย supply เช่นอาหารกระสุนหลังจากนั้นก็คงรู้ๆกันครับ แต่สิ่งที่ผมชอบตัวละครตัวนี้คือตัวละครตัวนี้มีความเป็นเอกลักษณ์และพยายามที่จะ move on จากอดีตที่มีความเจ็บปวดโหดร้ายและที่สำคัญครับ ตัวละครตัวนี้เธอใช้ดาบมาเชเต้แต่ในทีวีซีรีส์เธอจะใช้ดาบคาตานะแทน หากเปรียบเทียบความชอบส่วนตัวแล้วผมชอบตัวละครตัวไหนมากกว่ากันก็คือ ผมเลือกทีวีซีรีส์ครับ และนี่ก็คืออันดับที่ 5 ที่เป็นสาวแกร่งจริงๆ ในเกม The Walking Dead กับตัวละครมิชชอน อันดับที่ 4 เอเลนอร์ เอเลนอร์เธอจะปรากฏตัวครั้งแรกในเกม The Walking Dead ซีซั่นที่ 3 หรือที่เรียกว่าภาค A New Frontier เธอจะปรากฏตัวในชุมชนสนามบินที่มีชื่อเรียกว่าเพสคอตในโลกเก่าของเธอนั้น เธอจะเป็นเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์ที่ห้องฉุกเฉิน เหตุการณ์ปรากฏตัวครั้งแรกของเธอมันก็จะประมาณว่าทิปที่เป็นผู้บ่าของเธอได้ไปตามตัวเธอให้มาเย็บแผลฮาเวียกาเซีย ที่เขาโดนมีดถากเข้าไปที่บริเวณคิ้ว โชคดีที่ตาเขาไม่บอดแต่ได้แผลครับ เหตุเพราะว่าน้องคลีเมนไทน์นั้นได้ทำการแลกของกับคนคนหนึ่งและคนคนนั้นกลับเล่นตุกติก แน่นอนครับ น้องคลีเมนไทน์ของเราโกรธเป็นฟืนเป็นไฟว่าได้กระสุนปลอมแล้วก็โป้งตายคาที่
Oh no. Oh no.
Drop the gun! Right now!
ในภาค A New Frontier หรือซีซั่นที่ 3 ตัวละครเอเลนอร์เธอจะมีชีวิตรอดไปถึง episode ที่ 5 เลย และได้อาศัยอยู่ในเมืองริสมอนด์ด้วย สาเหตุที่เธอได้อยู่ในเมืองนี้ เนื่องจากว่าเธอมีทักษะด้านการแพทย์ที่หาได้ยาก หลังจากเหตุการณ์ที่โลกล่มสลาย และที่สำคัญครับ ตัวละครตัวนี้เธอเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะ และนี่ก็คืออันดับที่ 4 ของผมตัวละครเอเลนอร์นั่นเองครับ ผมก็แอบคิดเหมือนกันว่าตัวละครเอเลนอร์และทิปเนี่ยคือเอเลนและมิคาสะในอีก verse หนึ่งของ Attack on Titan ใช่ไหม อันดับที่ 3 เคทกาเซีย เคทกาเซียเธอจะปรากฏตัวครั้งแรกใน The Walking Dead ภาค A New Frontier หรือในซีซั่นที่ 3 เคทจะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายกับเดวิดกาเซียที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายของฮาเวียกาเซีย เธอเองก็ยังเป็นแม่เลี้ยงของเกฟและมาเรียนาด้วย ซึ่งทั้งสองคนนี้จะเป็นลูกแท้ๆของเดวิดกาเซีย เธอก็จะได้อาศัยอยู่กับครอบครัวกาเซียหลังจากที่ได้แต่งงานกับเดวิด หลังจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดนั้น เธอก็จะอยู่กับพ่อหนุ่มหน้ามนฮาเวียกาเซีย ผีพนันเบสบอลในช่วงก่อนที่โลกจะล่มสลาย รวมไปถึงเกฟและมาเรียนาด้วย คือตัวละครตัวนี้จะอยู่กับตัวละครเอกที่เล่าเรื่องในเกม เราจะได้เห็นเธอค่อนข้างบ่อยอยู่พอสมควร จากที่ผมชอบเธอจริงๆเนี่ยก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้จากความงามของเธอนี่แหละครับ คือสวยอีหลีคือสีชอบคักๆแต่ความแข็งแกร่งและมีความโหดจริงๆก็คือ เธอจะขับรถบูลโดเซอร์ไล่บดขยี้ walker ในเมืองริสมอนด์เพื่อช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ในเมือง การมีความเป็นมนุษยธรรมแบบนี้ก็เอาใจผมไปเลยครับเจ๊และนี่ก็คืออันดับที่ 3 ของผมก็คือเคทกาเซียนั่นเอง อันดับที่ 2 ลิลลี่ แน่นอนครับตัวละครตัวนี้จะต้องมีคนชอบและมีคนเกลียดไปด้วยผมเลยให้เป็นอันดับ 2 แทนครับ ลิลลี่เธอจะเป็นอดีตทหารอากาศทำงานอยู่ที่วอร์เนอร์โรบินแต่ทำงานฝ่ายธุรการหรือที่เรียกว่าฟอร์ซีนั่นเอง ลิลลี่เธอจะปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่ 1 episode ที่ 1 ที่มีชื่อตอนว่า A New Day เธอจะปรากฏตัวในร้านยาครอบครัวของลีที่กำลังถกเถียงกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆอยู่ว่าจะช่วยเหลือหรือไม่ช่วยเหลือกับกลุ่มผู้รอดชีวิตของลีดี ตัวเธอเองก็มีพ่อนามว่าแลลี่ที่เคยเป็นทหารมาก่อน พ่อของเธอนั้นก็มีนิสัยค่อนข้าง redneck หรือคนสันดานเสียใจแคบ และได้อยู่กับเธอตั้งแต่หลังจากที่เรื่องเกิดขึ้นชะตากรรมของพ่อเธอไม่รอดนะครับ ผมพูดตรงๆเลยเพราะว่าบทถูกเขียนมาให้ตายแบบนั้นนั่นเอง แต่ถ้าหากเรามองอีกมุมหนึ่งในด้านดีๆของเธอแล้ว ลิลลี่เองเธอก็เป็นคนช่วยชีวิตลีอยู่ 3 ครั้งด้วยกัน คือ 1. ไม่ให้แดนนี่ไปหยิบปืนมารินโมเดล 25 ในตอนที่ดีพยายามหนีออกจากโรงเชือดเพื่อไปตามหาคัชชาและดัก และเธอเองก็เป็นคนดูแลคิเมนทาด้วยในเหตุการณ์ตอนนั้น รอบที่ 2 ในระหว่างที่ลีเกือบถูกไฟช็อตโดยแอนดี้พยายามดันหัวลีไปโดนรั้วที่มีกระแสไฟฟ้า ลิลลี่เธอก็หยิบปืนขึ้นมายิงเข้าไปที่บริเวณไหล่ซ้ายของแอนดี้ทำให้ลีนั้นรอดตายมาอย่างหวุดหวิด ส่วนครั้งที่ 3 นั้นก็คือตอนที่พวก bandit นั้นได้เข้ามา raid ที่มอเตอร์อินที่กลุ่มของลีนั้นได้อาศัยอยู่ จากการที่ลิลลี่ได้ช่วยเหลือชีวิตของลีมันจะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่า นางจะให้ลีนั้นเป็นตัวล่อเพื่อซื้อเวลาให้กับเธอเพื่อให้เธอนั้นหาตำแหน่งเหมาะเจาะในการสังหารพวก bandit และช่วยเหลือชีวิตทุกคน หากใครมีความสงสัยว่าทำไมพวก bandit นั้นถึงบุกมาที่มอเตอร์อินมันก็มีที่มาอยู่ครับ เรื่องราวจะประมาณว่าเบนนั้นได้ไปร่วมมือกับพวก bandit เพราะเบนคิดว่าพวก bandit นั้นได้จับเพื่อนของเขาไว้ เขาเลยจะต้องแอบขโมยยาไปให้กับกลุ่ม bandit เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยน แต่ก็รู้ๆกันอยู่ครับโดนแหกตาเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ ชะตากรรมของลิลลี่ ลิลลี่เธอจะไม่ได้เสียชีวิตในซีซั่นที่ 1 แต่เธอจะถูกตัดบทในซีซั่นที่ 1 ใน episode ที่ 3 แทน หากเราเลือกทางใดทางหนึ่งมันก็ไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่หรอกครับสำหรับโครงเรื่องนะ ที่ถูกตัดบทก็เพราะว่านางนั้นได้ใช้ปืนก๊อก 19 สังหารคารี่หรือดัก ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะช่วยเหลือใครใน episode ที่ 1 ส่วนตัวผมเลือกคารี่นะ เพราะว่านางเป็นผู้หญิงครับ สาเหตุที่คารี่เสียชีวิตนั้นเนื่องจากว่า skill ปากของคารี่เองบวกกับความไม่เชื่อใจของลิลลี่ตั้งแต่ episode ที่ 1 ที่เป็นทุนเดิม เพราะว่าคารี่นั้นวิ่งออกไปช่วยเหลือกลุ่มลีนั่นเอง และนางก็จะปรากฏอีกครั้งใน Final Season episode ที่ 2 ที่น้องคิเมนไทกำลังสังหารเอเบิลที่เป็นคนของเธอเอง และซีนนี้มันก็ทำให้หลายๆ คนนั้นต่างจำเธอได้ในทันที
Oh my God. Clementine, it's you?
ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะครับผมชอบเสื้อผ้าของลิลลี่จริงๆครับใน Final Season เพราะชุดนั้นดูเป็นลักษณะการเอาชีวิตรอดพร้อม raid จริงๆ ชะตากรรมของเธอมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะกำหนดให้เธอนั้นมีชีวิตอยู่หรือตายขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลย แต่ผมจะไม่บอกนะว่าผมจะเลือกอะไรก็สามารถติดตามกันได้ในช่องของผมครับ อันดับที่1 คิเมนไทแน่นอนครับจะต้องตกไปเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครหลักที่ใครหลายๆคนนั้นชอบมากๆจริงๆผมก็ล็อกไว้แล้วแหละเดี๋ยวจะโดนด่าเอา น้องคิเมนไทของเรานั้นจะปรากฏตัวครั้งแรกในเกม The Walking Dead Season ที่ 1 หลังจากที่ลีนั้นได้สั่งหาตำรวจตอนที่ตำรวจคนนี้ได้กลายร่างเป็น Walker ไปแล้วหลายๆคนคงรู้กันครับว่าเนื้อเรื่องในเกมนี้เป็นอย่างไรสำหรับชะตากรรมของลี การปรากฏตัวของน้องที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือน้องนั้นจะติดต่อผ่านทางวิทยุเมื่อลีเข้าไปในบ้านพยายามหาชุดปฐมพยาบาลรักษาตนเองเพราะว่าลีนั้นได้รับบาดเจ็บที่ขาจากอุบัติเหตุที่คุณตำรวจขับชน Walker และรถนั้นแหกลงข้างทางและลีเองก็อาสาที่จะดูแลน้องคิเมนไทให้อยู่ในสายตาลีตลอดเวลาเนื่องจากว่าน้องคิเมนไทนั้นมีอายุเพียงแค่8ขวบและยังเด็กมากๆน้องก็มีชีวิตอยู่มาเรื่อยๆครับทุกๆซีซั่นนั่นแหละ สถานะปัจจุบันของน้องคิเมนไทนั้นเธอยังมีชีวิตอยู่ครับแต่ไม่ครบ32นะเนื่องจากว่าน้องคิเมนไทนั้นถูกกัดที่ขาและพยายามที่จะกลับไปที่โรงเรียนดัดสันดานอิลิกสังให้ได้ในเหตุการณ์ Final Season ใน episode ที่ 4 หลังจากที่เธอได้บวกกับมิเนวามากว่าจะหนีมาได้ก็ทุลักทุเลพอสมควรครับและนั่นเองก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้น้องคิเมนไทนั้นจะต้องตัดขาด้วยฝีมือของ AJ ที่สับเข้าไปที่ขานั่นแหละ หลังจากจบเหตุการณ์ Final Season เรื่องราวของน้องคิเมนไทก็ยังคงดำเนินต่อไปแต่เป็นในรูปแบบ comic ปัจจุบันมันมีอยู่ด้วยกัน3เล่มแต่อย่าไปหาอ่านครับเพราะว่าเนื้อเรื่องและลายเส้นเรื่องนี้นั้นมันกากจริงๆคนเขาสาปส่งกันเยอะ และนี่ก็คืออันดับที่ 1 ใน 10 อันดับตัวละครสาวแกร่งในเกม The Walking Dead ของค่าย Telltale Game ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับสาวแกร่งในเกม The Walking Dead ในค่าย Telltale Game เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าการจัดอันดับครั้งนี้ถือว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผมล้วนๆไม่ได้อ้างอิงมาจากแหล่งข้อมูลใดๆนะแล้วท่านผู้ชมล่ะครับอยากให้ผมทำ10 อันดับเรื่องไหนกันบ้างท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมจะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยก่อนจากกันไปบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าคุณชอบตัวละครตัวไหนในซีรีส์แฟรนไชส์ของ The Walking Dead ครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปแนวนี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะหรือถ้าหากอยากให้ผมปรับผลงานตรงไหนอะไรยังไงท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมจะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยสุดท้ายนี้หากท่านผู้ชมคนไหนอยากจะสนับสนุนผ่านทาง Super Thanks ท่านผู้ชมก็สามารถสนับสนุนได้อย่างเต็มที่เลยครับผมจะนำรายได้ทั้งหมดไปพัฒนาสตูดิโอให้มีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ไปแล้วจ้าจบแล้วเหนื่อยมาก